สวัสดีครับมิตรรักแฟนเพจทุกคนครับ วันนี้คุณสาธุ จะมาเที่ยวแถวเยาวราชนะครับ ก็นั่งรถไฟฟ้าใต้ดินมา มาขึ้นที่สถานีวัดมังกรนะครับ ทีนี้ก่อนที่ เราจะออกไปจาก สถานีวัดมังกรเนี่ย คุณสาธุจะพาไปดู ความสวยงามของสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินแห่งนี้นะครับ ว่ามันมีความสวยงามยังไงนะครับ ก็เป็นเป็นสถานีรถไฟฟ้าที่มีความสวยงามที่สุดในบรรดาสถานีรถไฟฟ้าเลยนะครับ ตอนนี้คุณสาธุกำลังขึ้นบันไดเลื่อนจะขึ้นไปที่ทางออกของวัดมังกรนะครับ โอ้ที่นี่เขาจะทำลวดลาย สวยสดงดงามมากเลยครับ จะออกโทนแดงนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นลิฟต์นะครับสำหรับขึ้นลงนะครับสำหรับคนที่ไม่ต้องการที่จะเดินไกลฮะก็จะมีลิฟต์ให้ผู้โดยสารนะครับ คนชราแล้วก็ผู้พิการนะครับ นี่ฮะคือ จิตรกรรมฝาผนังของสถานีวัดมังกร สวยงามมากๆเลยนะครับสถานีนี้ วันนี้คุณสาธุเริ่มต้นจากสถานีลาดพร้าวนะครับรถไฟฟ้าใต้ดิน มาที่ถนนรัชดานะครับ มาตามถนนรัชดาแล้วก็ มาตามถนนพระรามพระรามสี่นะครับ มาถึงสามย่านมาหัวลำโพงแล้วก็มา จะมาขึ้นที่สถานีวัดมังกรแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวคุณสาธุจะพาไปดูนะครับให้ดู พื้น พื้นของ สถานีแห่งนี้นะครับเป็น เป็นพื้นกระเบื้องนะครับ แต่ว่าลวดลายสวยงามมากนะครับ อันนี้จะเป็นรูปมังกรอันนี้จะเป็นรูปอะไรเนี่ย เป็นรูป ผึ้งหรือผีเสื้ออะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นรูป รูปนกนะครับ นี้จะเป็นรูป รูปอะไรเอ่ย อ๋อประติมากรรม รูปนกคาบ ผลไม้นะฮะ สวยงามจริงๆเลยนะ นี่ฮะตรงทางช่องที่จะขึ้นไปสู่ถนน เยาวราชก็ ภาพข้างบนนี้ฮะจะเป็นจิตรกรรม รูปนูนนะครับจะเป็นท้องของมังกรฮะ เนี่ยอันนี้เป็นประติมากรรมท้องมังกรครับ จะทำด้วยไม้นะฮะ ตรงประตูสองนี่ก็จะเป็น ภาพวาดฝาผนังนะเป็นประติมากรรมหัวมังกรครับ ตอนนี้เราก็ออกมาสู่ถนนเยาวราชเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ได้มาหลายปีมากเลยนะครับรู้สึกว่าเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นนะฮะ ไม่แออัดยัดเยียดเหมือนสมัยก่อนๆนะครับ ซอยนี้ส่วนส่วนมากแล้วเนี่ย ถ้าเป็นเวลาตรุษจีนเนี่ยโอ้โหจะมีของพวกเกี่ยวกับ ของคนจีนที่ไหว้เจ้ากันนะฮะจะมาขายในซอยนี้เต็มไปหมดเลยนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่แออัดยัดเยียดสักเท่าไหร่นะครับ เราสามารถเดินชม ตลาดได้สบายๆพอสมควร เดี๋ยวผมจะพาเดินไปที่วัดมังกรนะครับ ถ้ามาแถวนี้แล้วเนี่ยเราก็ต้องไปสักการะ วัดมังกรกันก่อนครับ กุยช่ายเจ้านี้ ดูน่ากินมากเลย
我有我有，嚟啦嚟啦，睇下啦，你睇，好食好食，ถั่วเขียวล้วนๆอร่อยมาก
ร้านนี้กระเพาะปลานะครับ แขวนกันอ้นต้นเอ็นเต้นเต็มไปหมดเลยครับ ก่อนที่จะเข้าไปในบริเวณพุทธวาส ของวัดมังกรนะ ก็จะเจอ จะเขาเรียกว่าเก๋งจีนนะครับ ตรงนี้จะเป็นวิวนะครับเหมือนให้เราชมต้องชมวิวก่อนตรงนี้นะครับ จะสวยงามมากนะครับ ผมจะให้ดูว่า มหาปูชนียาจารย์องค์แรกของวัดมังกรนี่ฮะที่มาสร้างวัด มังกรแห่งนี้ชื่อว่า พระอาจารย์จีนวัง สมาธิ วงเล็บศกเหลงนะครับ เจ้าคณะใหญ่จีนนิกายรูปแรกปฐมเจ้าอาวาสวัดมังกรแห่งนี้ครับ ผมมายืนอยู่ต่อหน้าเจ้าอาวาสวัดมังกรแห่งนี้นะครับ แล้วก็ทางด้าน ขวามือผมนี่ก็จะมี พระพุทธรูปปาง ห้ามญาตินะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับก็จะมีพระพุทธรูปปางห้ามห้ามญาติ ยืนเรียงรายอยู่นะครับ แล้วทางด้าน มุมนี้ก็จะเป็น รูปปั้นของมหาปูชนียาจารย์ อีกองค์หนึ่งนะครับ และที่อยู่ที่ฝาผนังเนี่ยก็จะเป็น มหาปูชนียาจารย์เพิ่งจะมรณภาพไปนะครับ ก็จะมีภาพ ชีวประวัติของมหาปูชนียาจารย์ของวัดมังกรนี้อยู่ทุกรูปนะครับ อยู่ทางด้านหน้าของรูปปั้นมหาปูชนียาจารย์ก็จะมีเอ่อเป็นเป็นน้ำตกจำลองนะครับ มีบอนไซมีน้ำตกจำลองสวยงามนะครับ ข้างบนก็จะเป็นภาพ ประติมากรรมสลักรูปนูนนะครับมีภาษาจีนด้วยครับ สวยงามมากๆนะครับ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นองค์องค์พระประธานสามรูปนะครับ วัดมังกรแห่งนี้หรือวัดเร่งเน่ยี่นะครับหรือวัดมังกรแห่งนี้นะครับก็เข้ามาข้างในก็จะมีพระประธานใหญ่นะครับ สวยงามมากๆนะครับ สวยงามมากนะครับ ตรงมุมด้านนี้ก็จะมีผู้มีจิตศรัทธานะครับ สาธุชนผู้ใจบุญเนี่ยก็ นำเอาเฉาก๊วยนะครับมา บริการสาธุชนนะครับ ใคร หิวใครเหนื่อยใครร้อนมาก็สามารถ รับประทานได้ฟรีๆเลยนะครับ เราเดินผ่านมาทางด้านนี้ก็มาเจอร้าน ก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับ ร้านนี้ดูแล้วน่ากินมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ลองแวะรับประทาน ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดร้านนี้นะครับเปิดมากี่ปีแล้วนะครับ ห้าหกสิบปีแล้วนะครับ
หลายรุ่นแล้วรุ่นที่
อืมโอเคโอเคโอเค
อะไร
โอ้วันนี้ได้มาทานก๋วยเตี๋ยวเป็ดถึงซอยมังกรเลยนะเนี่ย ร้านเจ๊ติ่งนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดร้านเจ๊ติ่งซอยมังกร
ไม่เป็นไรเอาเส้นใหญ่
ต้องถอดเสื้อกินเลยนะครับอากาศมันอบอุ่นมากเกินไป เจ๊ติ่งแกบอกว่าขายมาหกสิบปีแล้วตรงนี้นะครับ ตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วครับ อืม อร่อยมาก
จ่ายตังค์แล้ว ถามให้มันนิ่ง
เนี่ยกินพวกกินก๋วยเตี๋ยวหรือว่ากินอาหาร ที่เป็นเจ้าเดิมๆนะเจ้าที่ขายมาหลายๆสิบปียี่สิบ ห้าสิบหกสิบปีอะไรเงี้ย เขาฝีมือเขาจะจะคงที่นะครับ แล้วก็ จะอร่อยคงที่นะครับ อืม แม่ขอเนื้อเป็ดเพิ่มได้ไหมเนี่ย
อะไรเนี่ยเพิ่มได้สิ
อืม อืม
อ่ะเอาถ้วยมาเดี๋ยวเพิ่มให้ไม่เป็นไรเนี่ย
อืมอืม อืม อืม
โทรไปเอาถ้วยพี่เข้ามา
อืม
เพิ่มได้เพิ่มได้นี่เนื้อสะโพกอร่อย
อืมขอเล่นๆได้จริงๆด้วย ขอบคุณครับ เดี๋ยวจะเอาลง YouTube ให้นะเจ๊ ดูเจ๊ติ่งแถมเนื้อเป็ดให้อีกนะครับเนี่ย สุดยอดเลย เนื้อสะโพกเป็ดด้วยนะครับ
สี่ชุดก็เป็นอย่างอื่นก็ได้ อ่าคืนตังค์นี้เข้าไปห้าสิบ ก็มาสายไป
อืม สุดยอด
อ่าคืนตังค์ไม่ทัน
จริงๆแล้วคุณสาธุก็รู้จักวัดเล่งเน่ยี่หรือวัดมังกรเนี่ยมานานมากแล้วล่ะฮะ แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้มาอันนี้ผมมาเป็นครั้งแรกเลยนะครับ ส่วนมาก ที่ได้มาเพราะว่าเรา เราเที่ยวในกทมนะฮะก็เลยแวะมาเยี่ยมชม พาทุกคนมาเยี่ยมชมวัดเล่งเน่ยี่ดูว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ จริงๆแล้วก็เป็นวัดในพระพุทธศาสนา ในนิกายมหายานนั่นเองนะครับ อย่างอย่างบ้านเราเนี่ยเขาเรียกว่านิกายเถรวาทหรือว่า อีกอย่างหนึ่งหินยานนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ให้เรียก ให้มันสมดุลกันหน่อยก็เรียกว่าเถรวาทนะครับ แต่ทางประเทศจีน หรือญี่ปุ่นหรือทางโน้นเนี่ย เขาจะนับถือนิกาย มหายานกันนะครับ ต่างกันยังไงนะครับนิกายมหายานกับเถรวาทหรือว่าหินยานเนี่ย แนวทางปฏิบัตินี่ก็เหมือนกันนะฮะแต่ว่าวิธีคิดเนี่ย ทางมหายานเขาจะ เขาจะสนใจในด้านการสร้างบารมี เพื่อเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ถัดๆไปมากกว่านะครับ แต่ว่าฝ่าย ฝ่ายเถรวาทนะฮะเถรวาทหรือว่าหินยานเราเนี่ยก็จะเน้นไปทางด้านบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์เข้านิพพานไปอย่างนี้นะครับ จริงๆพุทธศาสนาเนี่ยมีมีสิ่งที่ต้องศึกษากว้างขวางมากนะครับ ศึกษา ศึกษาไม่รู้จักจบสิ้นหรอกฮะ จะเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ว่าเราเป็นชาวพุทธ เราก็ต้องควรศึกษาในเรื่องพุทธศาสนาให้ ให้ลึกซึ้งไว้นะครับ สมัยก่อนเนี่ย บริเวณนี้รถจะติดมากนะครับ ตั้งแต่สมัยยังไม่มีรถไฟฟ้าใต้ดินนะฮะ แต่ตอนนี้ ทุกอย่างก็สะดวกสบายมากขึ้นนะครับ เมื่อเราไปสักการะ พุทธสถานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดเล่งเน่ยยี่แล้วนะครับ เราก็จะเดินทางกลับกันนะครับโดยรถไฟฟ้าใต้ดินเช่นเดิม โดนยิงหัวไปทีหนึ่งแล้ว สถานีลาดพร้าวครับ แล้วเราก็ได้สิ่งนี้มา คุณพี่อยู่ลาดพร้าวเหมือนกันเหรอครับ อ๋อ มีเพื่อนร่วมทางที่จะไปลาดพร้าวด้วยกันแล้วครับ นะฮะ <laughs> วันนี้คุณสาธุก็ เอาบุญมาฝากเพื่อนๆ ชาวเพจทุกคนเลยนะครับ ให้ได้บุญเท่าๆกันเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้คุณสาธุก็จะขอจบคลิป ไว้ตรงที่รถไฟฟ้าใต้ดินสถานีวัดมังกรแห่งนี้นะครับ คลิปต่อไปก็อย่าลืมติดตามชมคุณสาธุนะครับ คุณสาธุจะพาไปเที่ยวทุกแห่งที่อยากจะไปนะครับ โปรดติดตาม สวัสดีครับ